สวัสดีเพื่อนๆชาวFacebook นะครับ เพื่อนที่เป็นตุ๊ดเพื่อนที่ชอบกินปลาดุก เพื่อนที่มีความสุขทุกคนนะครับ วันนี้วัน อังคารที่ 27 มกราคม ตอนนี้ก็อยู่กับแฟนไหมครับ เพิ่งจัดหนักไป5 ยก
เมีย
แฟนครับ
เมีย เมีย
เพิ่งจะ
เมีย
จัดหนักไป5 ยกครับ ก็กำลังจะต่อยกที่6ก็ผ่ากด ก็ทำมาตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้วครับ นี่ประมาณกี่โมงละเดินการมาเงี้ย
ไม่รู้
ยิงนาฬิกาด้วย ไอ้เหี้ยนมออก <laughs> เหี้ยโอ้ยยิงนาฬิกาดู
เที่ยงคืน4 นาที
เที่ยงคืน4 นาทีนะฮะเที่ยงคืน2 ชั่วโมงได้2 ชั่วโมงปาไป5 ยกครับ แฟนผมลีลาเด็ดก็อย่างเงี้ย ก็
เป็นเหี้ยอะไร
สุดยอดจริงครับ แค่ได้เป็นแฟนก็ สานต่อเจตนารมณ์ผมด้วยครับ ว่าต่อไปก็เอา7 ยก 8 ยกก็เอาไป โอเคครับ
มึงขายกูนี่
บ๊ายบาย